สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการขุดหลุมตั้งเสาแล้วก็เทคานคอดินสำหรับทำรั้วสำเร็จรูปนะคะ นี่ก็จะเป็นซากเศษอิฐเศษปูนนะคะ จากแนวรั้วกำแพงเดิมค่ะ เราจะทำกำแพงใหม่นะคะ โดยเราจะทำการขุดหลุมค่ะ โดยเราจะทำระยะห่างของ ช่องเสานะคะ อยู่ที่2เมตร50ค่ะ ส่วนหลุมนะคะก็จะมีความกว้างอยู่ที่70คูณ70เซนติเมตรนะคะ ความลึกของหลุมนะคะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่50ถึง80เซนติเมตรค่ะ การทำรั้วของแม่น้องซันนะคะ ก็จะไม่มีการตอกเสาเข็มนะคะเราจะใช้วิธีการขุดหลุม วางตะแกรงเหล็กแล้วก็จะทำการเท footing ค่ะ ความหนาของ footing นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 10ถึง15 เซนค่ะ ลักษณะหน้างานนะคะก็จะเป็นพื้นที่ต่างระดับค่ะ การถมพื้นดินเดิมของเจ้าของบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ1เมตร30เซนค่ะ ส่วนอีกฝั่ง พื้นที่ข้างเคียงนะคะ ก็ยังไม่มีการถมดินค่ะ การทำรั้วสำเร็จรูปจากแผ่นพื้นแบบนี้นะคะก็จะมีระยะเวลาติดตั้งที่รวดเร็วค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตะแกรงเหล็ก footing ที่เราทำขึ้นมานะคะ เราจะใช้เหล็กข้ออ้อยขนาด3หนค่ะเหล็กข้ออ้อย3หนนี้นะคะ ก็จะ มีราคาอยู่ที่เส้นละ210 บาทค่ะ นี่ก็จะเป็นประมาณเนื้อปูนที่เราจะเทลีนนะคะความสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราวางตะแกรง footing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการผสมปูนเพื่อเทลีนค่ะ ปูนที่เราใช้นะคะก็จะเป็นปูน อินทรีย์ค่ะ ก็จะเป็นปูนปอร์ตแลนด์ ปูนสำหรับงานโครงสร้างนะคะ ราคาปูนถุงหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ถุงละ120 บาทค่ะ ความสูงของคานที่ทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคานคอดินความสูง 40 เซนติเมตรค่ะหน้ากว้างของคานนะคะ ก็จะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ หลังจากที่เราทำการขุดหลุมและเทดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการตั้งเสาค่ะเราได้ข้ามขั้นตอนการตั้งเสาไปนะคะ เนื่องจากไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ เมื่อเราตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการ ติดตั้งเหล็กคานคอดินค่ะ จากนั้นก็จะทำการเข้าแบบเหล็กนะคะ แบบเหล็กที่ใช้นะคะก็จะมีความยาว1เมตร20ความสูงของแบบเหล็กนะคะก็จะอยู่ที่40เซนติเมตรค่ะ ราคาค่าเช่าแบบนะคะสำหรับการทำรั้วนี้นะคะ ความยาวรั้วทั้งหมด 24 เมตรนะคะ เราได้สั่งแบบมาความยาว 24 เมตรนะคะ ราคาค่าเช่าแบบก็จะตกวันละประมาณ 200 กว่าบาทค่ะ สำหรับบางช่างนะคะก็จะทำ แบบเหล็กสำหรับใช้งานเองนะคะ ก็จะประหยัดงบในส่วน ของการเช่าแบบเหล็กได้ค่ะ วิธีการเข้าแบบเทคานของแม่น้องซันนะคะ แม่น้องซันก็จะไม่ใช้ไม้ยูคา หรือไม้ตีเป๊กนะคะ เราก็จะใช้วิธีการสอดลวดความยาวประมาณ 1 วานะคะ สอด ขึ้นมาเพื่อที่จะ รวบแบบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วยประหยัดงบประมาณในการซื้อไม้ยูคาในการทำ ไม้แบบหรือไม้ค้ำยันนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของลวดที่เราทำการสอดใต้คาน หรือแบบเหล็กนะคะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะทำ เทคานคอดินเองสามารถทำได้นะคะ หรือจะใช้ไม้เป๊กตีค้ำยันเสริมได้ค่ะ ความสูงของเสานะคะเสาก็จะสูงประมาณ2.50 เมตรค่ะ ราคาของเสาต้นหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณต้นละ 350-400 บาทค่ะ เหล็กปลอกคานที่ใช้นะคะ ก็จะใช้ปลอกคาน ความกว้าง 10 เซนติเมตร ความสูง 25 เซนติเมตรนะคะ ส่วนตัวคานนะคะก็จะใช้เหล็กข้ออ้อย 3 หุนค่ะ สำหรับงบประมาณในการจัดซื้อเสาแผ่นพื้น เหล็กเส้นและเหล็กปลอกคานนะคะรวมทั้งอิฐหินปูนทรายนะคะ ก็จะมีเสา ทั้งหมด 11 ต้น แผ่นพื้นอีก 40 แผ่นนะคะ งบประมาณใช้ไปทั้งหมด 20,000 กว่าบาทนะคะ ไม่ถึง 30,000 ค่ะ สำหรับรั้วความยาว 24 เมตรนะคะ สำหรับราคาค่าแรงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายของหน้างานด้วยค่ะ หลังจากที่เราเข้าแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ทรายหยาบในการโรยบริเวณท้องคานคอดินนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สายยางนะคะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ถึงขั้นตอนการผสมปูนสำหรับเทคานแล้วค่ะเราจะใช้ทรายหยาบนะคะ ผสมกับปูน อินทรีย์ค่ะ เราจะใช้ปูนปอร์ตแลนด์หรือปูนประเภทหนึ่งนะคะในการ เทคานค่ะ ความยาวของคาน 5 เมตรนะคะ ก็จะใช้ปูน ไปทั้งหมด 3 ถุงค่ะ นี่ก็จะเป็นถุงปูนที่เราใช้วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นปูนของอินทรีเพชรค่ะ ราคาถุงหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 บาทนะคะ หรือถ้าใครสะดวกนะคะ ก็สามารถใช้ปูนซีแพคในการเทคานได้ค่ะ ถึงขั้นตอนการเทคานแล้วนะคะ ดูลักษณะของเนื้อปูนนะคะ ก็จะไป ค่อนข้างจะเหลวนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อปูนเข้าทุกซอกทุกมุมของตัวคานค่ะ
ขาดนี้เราละ
ความพิเศษของเนื้อปูนชนิดนี้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงและก็มีความแห้งเร็วค่ะ วิธีการเทปูนไม่ให้แบบแตกนะคะ เราก็จะทำการเททีละครึ่งค่ะ เพื่อเนื้อปูนหมาดแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทอีกครึ่งที่เหลือค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการจับระดับเสาเพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะ จับระดับน้ำอีกรอบค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวสเตย์นะคะ ที่เราเทปูนเอาไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นปลอกคาน3หน แล้วก็จะเป็น ปลอกเสาขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเทปูนชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการ เทปูนให้เต็มคานค่ะ การเทคานคอดินรั้วกำแพงหรือเทคานคอดินบ้านนะคะ ก็จะมี ลักษณะและวิธีการทำเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่อยากจะทำรั้วเองนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปปรับแต่งใช้เองได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนการวางแผ่นพื้นนะคะ ก็สามารถใช้รถยกหรือใช้คนยกได้ค่ะ หลังจากที่เราเทปูนนะคะ เราก็จะทิ้งไว้1วันค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการแกะแบบนะคะ ถึงขั้นตอนการแกะแบบแล้วค่ะ การแกะแบบนะคะ ก็จะแกะไม่ยากค่ะ การใช้แบบเหล็กแบบนี้นะคะ ก็จะสะดวกในการ ติดตั้งและการถอดแบบออกค่ะ นี่ก็จะเป็นเนื้อปูนที่เรา ทำการเทจนแห้งแล้วนะคะ เนื้อปูนก็จะเต็มคานนะคะ ไม่มีช่องตามดค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ